สวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ จะวิเคราะห์วิจารณ์มวย ศึกจ้าวมวยไทยนะครับ คู่แรกก่อนเลยนะครับหยกพันล้านเจอกับเจริญชัยนะครับ คู่นี้ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ คู่นี้ไม่วิเคราะห์วิจารณ์มากนะครับ ผมชอบไปที่เจริญชัย เจพาวเวอร์รูปสมุยนะครับ คู่นี้บทเบียดคู่ขี้กันไปคิดว่าน่าจะออกไปที่เจริญชัยนะครับ จะชนะคะแนนหยกพันล้านนะครับ ต่อมาคู่ที่สองนะครับ เดชฟังโค้งจอร์จ AMA เจอกับไทยสจเปียกอุทัยนะครับ คู่นี้มองไปเลยนะครับ1 2 3ให้ไปที่ไทยก่อนนะครับ4 5ราคาอยู่ที่ไทยก็โยนออกมาที่เดชฝั่งโขงเลยนะครับ คู่นี้ต้นๆชอบไปที่ไทยสจเปียกอุทัยนะครับ นานนานยกขึ้นมองไปที่เดชฝั่งโขงนะครับ คู่นี้ มองไประยะยาวชอบที่เดชฝั่งโขงนะครับ คู่ต่อมานะครับ คู่รองคู่เอกเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับ เจอกับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับ คู่นี้เปิดราคาที่ 21 นะครับ 2153 ราคาถือว่าขาดนะครับ คู่นี้ผมยังชอบไปที่เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับ จะชนะเพชรธงชัย แบบขาดลอยนะครับ ตามสายตาผมนะครับ แบบขาดลอย คู่นี้มองไปที่เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับ จะชนะเพชรธงชัยสำหรับคู่เอกนะครับ คู่เอก ประจำวันเสาร์ที่ 13 กุมภาแดนพิชิตพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ จะเจอกับสมาน TBM ยิม คู่นี้ต้นๆผมยังชอบไปที่สมานชัยอยู่นะครับ สมานชัยต้นๆ1 2 3คิดว่าน่าจะสมานชัยน่าจะมาก่อนนะครับ นานๆมากยกเข้า ถ้าราคายังอยู่ที่สมานชัยโยนไปที่แดนพิชิตเลยนะครับ คู่นี้ ผมยัง ชอบไปที่แดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิม จะชนะคะแนนสมานชัย TBM ยิม ราคาเปิดอยู่ที่ 54 นะครับ 54 คู่นี้ราคาเปิดอยู่ที่ 54 นะครับ สำหรับ การ วิเคราะห์วิจารณ์หรือแนะแนวทางก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองฟังลองพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม